ได้
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับโอ้
ไม่ผิดกฎหมายนะฮะ ครับผม
มาจากไสครับนี่คือได้มาตะเวนแท้
เชียงใหม่ฮะอำเภอไอ้สันทราย
ป๊าด
อ่ามางานนี้โดยเฉพาะเหรอหรือยังไง
มาจากเชียงใหม่
มาเยี่ยมแม่ด้วยเพราะสองปีแล้วผมไม่ได้มาบ้าน บ้านผมอยู่สุรินทร์เนี่ย พอดีแม่แกอยู่ทางนี้
อืม
แกไม่ค่อยสบายอายุเก้าสิบกว่าแล้ว
โอ
เก้าสิบ้ห้า
มาจากเชียงใหม่อำอำเภอหยังครับ
อำเภอสันไอ้สันทราย
อำเภอสันทราย
ครับ แฟนเขาก็ดูคลิปตลอดนะนะ
นะครับ ได้เบิ่งสดๆจังซี่จักเที่ยไหมครับ
อยู่เชียงใหม่ก็ได้ดูเหมือนกันเหรอดูกัน
ผมดูแต่คลิปนี้แหละ
ดูแต่คลิป
บอก
จนเมียก็ว่าผมเป็นอะไรไปไปมามาเมียติดยิ่งกว่าผมอีก
<laughs> ส่วนเมียเบิ่งนำ
ก็ดูตลอด มาบ้านเนอะคิดว่าพี่สาวไม่รู้เรื่องที่ไหนได้เขาก็ติดเหมือนกับเราเขาก็ดูเหมือนกับเรา
เออเนาะแปลกเนาะ
เออ โอ
เออมันมันดูแล้วมันมันเป็นอะไรที่มัน
้
ความสุขทางใจมัน
เนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปซีเรียสกับใครด้วย
คลายเครียดคลายเครียด
คลายเครียด
อา
ทำงานไปก็ดูไป
ดูคลายเครียด
แล้วมีแต่ลูกสาวบอกนานๆมาทียกเว้นกินข้าวแล้วบอกเพราะอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวกินข้าวก่อน
อืม เออๆๆๆกินข้าวก่อนนะ
กินข้าวด้วยกันว่ากินข้าวหลายคนบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบ
อา แสดงว่าดูแต่คลิปยังไม่ดูสดๆหน้าเวทียังไม่เคยดู
ยังไม่เคยครับ
นี่นี่ครั้ง
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนี่ย
แรกเลย
นี
พอดูคลิป
่
นี่
เมื่อตอนเช้าก็เลยไปทำธุระเสร็จมาบอกพี่สาวเฮ้ย เดี๋ยวข้าไปขอ
แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านนี้เพิ่นตื่นเต้นแท้เดะยาย
โอ้โหน่าจะตื่นเต้นอ่ะ
เพิ่นว่าสิบกว่าปีบ่มีหมอลำ
เออ
เออแล้ว
บ้านนี่
แล้วเสื้ออุ๋งอิงมีไหมช่วงวันนี้
ต้องต้องรอดูครับว่าเขาจะเอามาไหมเพราะว่า
เออ
ไปช่วงนั้นมันหมด
ตั้งใจมากเลย
อืม
อย่างน้อยได้ได้เสื้อหรือไม่ก็ได้แบงค์ให้อีหลามันเซ็นให้ก็โอเคอะ
อืมครับ
เจ๊ก็โทรโทรบอกแล้วอย่าลืมเสื้อนะว่า
เอา เอออย่าลืมซื้อแล้วก็ลายเซ็น มาตั้งไกลเนาะ
<laughs> ใช่ใช่อ่ะตั้งใจมากเลย
มาถึงเชียงใหม่พู้นเนาะ โอ
เพราะแฟนนั้นเป็น้คน พูดง่ายๆก็คือคนไอ้พื้นที่ราบสูงไทยใหญ่
อืม
ผมก็ไปตั้งรกรากอยู่นู่นยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนก็เหมาอยู่ตามกรุงเทพอะครับงานก่อสร้าง แต่อายุ มันไม่ใช่อะไรขี้เกียจรับภาระมันเยอะลูกน้อง ลูกน้องมันเยอะก็เลยพอดีลูกก็เรียนจบด้วยก็เลย ขอมาอยู่บ้านดีกว่าให้ลูกก็ไปต่อ
อันนี้พ่อมากี่คนครับวันนี้
ผมมาคนเดียวแล้วขับรถมาคนเดียวถามตลอดทางเพราะไม่เคยมาเลยเส้นทาง
อ้าว คือบอกแฟนเรามามานำคือว่าเราติดกว่านั่น
อำเภอบ้านกรวด
ติดคลิป
อะ
คือบอกแฟนมานำคือว่าเราเบิ่งคลิปติด ติดคลิปกว่า
แฟนแม่ยายแกล้มในห้องน้ำแล้วก็ดูกนี่หักไงมาไม่ได้
โอ้ ดูแล
ดูแลอยู่คนเดียวน่ะ
แม่ยาย อื
แค่ไปเข้าห้องน้ำไปฉี่เนี่ยยังต้องให้
ม
นั่งบนรถเข็นเข็นเข้าไปเลยแกช่วยตัวเองไม่ได้
เอาขอให้หายเร็วๆนะครับ
ครับ
ครับ
สาธุ
อืม อา
โอเคก็จะว่าไปแล้วคนแก่ส่วนมากจะประสบอุบัติเหตุในห้องน้ำ
ล้มส่วนมากจะล้ม
ใช่ใช่ครับ
เหมือนแม่ทางนี้ก็แขนหักนะล้มแต่แกสุขภาพแข็งแรงทางนู้นแกไม่ค่อยแข็งแรงแต่อายุน้อยกว่าแม่ผมทางนี้ แฟนก็อยู่คนเดียวกับยายคน แม่ยายคนพิการนั่นแหละ เพราะผมไม่เคยได้มาตั้งสองปีแล้วบ้านมาหาแม่ มันติดธุระด้วย มันเลยสะดวกแล้วจังหวะมาเออไม่เยี่ยมแม่เฉยๆนี่แหละ
จังจังหวะมาเจอหมอลำพอดีเลย
ใช่อะว่าดูคลิปอ้าว
โอ้โชคดีเลย
บ้านน้อยไม่งาม แต่ดูคลิปของอุ้มอิมเขามีตารางให้ดูใช่เปล่าแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันมีไอ้ที่ว่าใกล้บ้านเราที่สุดน่ะ
อ่า ไม่
ประมาณหกสิบ
ไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆบ้านใช่ไหม
ใช่ หกสิบหรือเจ็ดสิบกิโลนี่แหละ
อ๋อโชคดีแล้ววันนี้
ก็เลยบอกพี่สาวเสร็จอาบน้ำแล้วมา <laughs> คลำทางมาเลย
อ่า อยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งเลยได้วันนี้
ถามว่าดูก่อนนะแต่แม่แกก็บอก
อ่า
อย่ามาดึกดื่นเนอะแม่แกห่วงอะเพราะแก หลงหลงลืมลืมเลย
ไม่ต้องมาดึกหรอกกลับสว่างเลย
<laughs> โอ้ที่จอดรถเนี่ยเยอะอยู่
เยอะเยอะ
แต่ถ้าใกล้ๆเต็มเนี่ยต้องไปจอดที่ไกลแล้วดีแล้วมาแต่วันเลย ประมาณห้าหกโมงได้มั้งไอ้ อีหลามาน่ะ
หกโมงกว่าๆครับหกโมงครึ่ง
ประมาณนั้นนะครับ
ไม่เกินนี้
นะไอ้ที่จอดรถจอดอะไร
ไม่เกินทุ่ม
น้องเขาล็อกไว้แล้วใช่ป่ะ
โอ้บ่ต้องห่วงนำเขาดอกเขา
ครับ
เออ
จัดการกันเอง
เออน่าน่าจะคณะกรรมการก็ดูแลให้แล้วเนาะ
ครับ
โอเคนะผมกลับก่อนนะเดี๋ยว
ครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปหาของกินก่อน
ครับผมครับผม
สุดยอดครับ
พอต้นพอกันชัย
คร
ครับ
ขัอให้เฮงให้มันตลอด
บ
สาธุ
สาธุ อ๋อพี่น้อง
ไปทายผลนะบัด
ไปเอา
ไปเลาะอีก
ยางเลาะจังหน่อย นะครับว่าเพิ่นมาแต่เชียงใหม่ไปพี่น้อง
เออ มาจากเชียงใหม่
นะครับมาสบกับงานพอดีเลยว่ามีงานอยู่นี่ป๊าดเราก็ดีใจแฮงเพราะว่า เออเราบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้พ้อ
ก็แล้ว
เออ ตัวเป็นๆแล้วว่าเออ
ถ่ายอีกหนึ่ง แล้วก็ลองอิงมาบัด
เออ ยายก็ฮอกก็มาฮอดวังบ่ายเอิ้นบ่ายนี่เนาะ
ใช่ไป
เฮ็ดอิหยังอยู่
เอา ก็มันไกลแหมสิมาเฮ็ดอีหยัง
<laughs> ข้อยได้วันเจ้ามาฮอดแต่มื้อคืนแล้วเนาะ
ก็เพื่อที่ โอ้คนมาก
ข้อยวันเจ้าสาวเดียวมาแต่มื้อคืนแล้ว
อ๋อไปอันรถเขามาตรวจได้ว่าเฮ็ดประกันต่อประกันตัวหนึ่ง
เออ
เอาไปให้เขาตรวจ โอ้โห
อู้ร้านค้าก็หลายแฮง
โอ้ป๊าดไปเลย
โอ้
ป๊าดหัวล้านไหม
เออ เอาไสล่ะ
เดี๋ยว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 
เออเออ เอาทวง
ป๊า ดพี่น้องป๊าด
ทวงหยังทวงหยัง
ฮะ
ทวงหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย
หัวล้านไหม
<laughs> ส่ำนี้ก็ได้แล้วเนาะ
โอ้ยขอสิซื้อตัวได้
บ่ตกดอกครับห้องซื่อๆ
ฝน แถวบุรีรัมย์ตกยากไปอีก
มัน มันลงเขาไปแล้วฝน
ตกยาก
ไปทาง
ป๊าด
ลงเขมรไปแล้ว นี่ใหญ่เลยได้ตัวดีแล้วเจ็ดแปดเก้านะ
จักร้อยนี่สองร้อยแม่นบ่
โอ้
แม่นถ้าขายเกินนี่บ่ซื้อ
เพิ่นขายเป็นคูเป็นคูด้วยตัวนี้ปานอึ่งจับกัน
มีอันเดียวนี่บ่เจ็ดแปดเก้า
โอ้มาตะเวนไหนแม่ย่านไม่หมองนาง
อย่าให้อย่าให้ฝนตกเด้อ
พากันตื่นเต้นเนาะท่านนี่เนาะ
หมดนี่บ่หลับบ่นอน
เพิ่นว่าเห็นรถหมอลำมาแต่เมื่อวานฮอดยามมื้อคืนพากันแล่นมาเบิ่งรถบ่ซั่นพากันแล่นมาเบิ่งรถหมอลำแม่นบ่
อ่าพาพาพากันบอกว่าโอ้ยมีหมองนั่งบ่เนาะเขาไปแต่ว่าซั่น
อ่าเอาเอาเอาอยู่นำจันสอดแจ้งครับเนี่ย
อันเดี๋ยวมีเพิ่นบูจัก
โอ้ผู้เฒ่าบ้านนี้เพิ่นตื่นเต้นเนาะแต่สนุกถ่ายคลิปอันหน้าเวทีเนาะมื้อแลงหน้าประตูเนาะ
มื้อคืน ว่ามื้อคืนแม่นมื้อคืนนั่นตั้งแต่มื้อคืนเขาเจ้าอยู่เป็นหมู่จนฮอดหกทุ่มตีหนึ่ง
แม่นเขาเจ้าแม่นเขาเจ้าคือจั่งตื่นเต้นแหมบักบักคักเลย
เพิ่นจึงหนีแม่นอน เอ้า เสียบ่ว่าไอ้ต้นร้านค้าพวกนี้ตั้งแต่มื้อคืนนี่
แม่นบ่
มื้อคืน
ร้านค้าเนี่ย
ขนาดบ่แม่นบ่แม่นมื้องานคนมาย่างซื้อของแล้วเด้มื้อคืนเนี่ย
แหมมื้อนี้คือสิคักคือสิแหน่เนาะคนมื้อนี้
ผมมาฮอด ผมมาฮอดคนมาย่างซื้อของ
มื้อนี้คือสิคักอยู่ดอกผมว่า
คักแล้วเนาะ
ว่าเพิ่นว่าหมอลำบ่ได้ลงนี่สิบกว่าปีแล้วบ่มีหมอลำเลย
อันบัตร บัตรแข็งได้สี่พันกว่าใบแล้ว
อืมเพิ่นว่าสิบแปดแล้วเด้เพิ่นเว้าซื่อ
เนี่ย
เจ็ดกว่าแล้วเด้
ล่าสุดน่ะ อันอันนี้ข้อมูลเมื่อคืน
แม่นอันนี้ข้อมูลเจ็ดกว่าแล้วเด้
อันนี้เพิ่นก็ขายไปเรื่อยๆเนาะมันขายไปเรื่อยๆเนาะอืมอันนี้ข้อมูลเมื่อคืน
ครับ อันนี้หน้าเวทีอีกบัดนี้นะครับแต่ว่าเบิ่งเบิ่งผู้เฒ่าบัดนี้ทรงสิมัน
เฮ้ยมันก็เพิ่นเพิ่นบ่ได้เห็นโดนเอ้า
เพิ่นตื่นเต้นตั่ว เออเพิ่นตื่นเต้น
มันติดอันติดชายแดนเขมรไทยทางนี้คันคันเป็นหมอลำเป็นงานน่ะคนหลายอยู่แล้วเขาเจ้ามาเบิ่งดีอยู่แล้ว
ที่ชายแดน อืม แม่นครับ
เขตอำเภอบ้านกวดหมอลำบ่ค่อยลงอีหลีส่วนมาก
บ่แม่นครับบ้านกวด
ส่วนมากเป็นสตริงเป็นเพื่อชีวิตหมอลำบ่ค่อยมีดอก
เพิ่นว่ามันมันมีมีอ่าเขมรหมู่บ้านเขมรหมู่บ้านลาวปนกันหลาย
แม่น แม่นแต่บ้านนี้ส่วนมากลาวหลาย
บัดนี้ สิเอาหมอลำมาลงมันก็ย้านขาดทุนซี้นะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากมันเลยบ่ค่อยมีหมอลำ
อันนี้มันเป็นงานใหญ่เดะบัดนี้
อืม
งานใหญ่เขาเจ้าให้ความสำคัญเขาเจ้ามาเบิ่งแต่มื้อคืนเนาะ
งานใหญ่ใหญ่เลยล่ะ เออ เว้ยเขาเจ้ามาแต่มื้อคืนอีหลี
ตำรวจมาเฝ้าเนาะมื้อคืนเนาะเพิ่นย้านวัยรุ่นมาก่อกวนเอาส่ำใดซั้นมาหมู่ข้อยก็พากันนอนแล้วตำรวจยืนเฝ้าอยู่นี่อยู่ตั้ง้ดึก
<laughs> เออๆโอ
เขาเจ้ายังหนี
ตำรวจก็มาเฝ้าให้เลย
เออมาดูแลให้เด้
รักษาความปลอดภัยให้เลย
แม่นเขาเจ้ามาดูแล
อ๋อไปไปนะครับพี่น้องเบิ่งตลาดค้ารถหลายคักพู้นหน้าโรงเรียนไปฮอดพู้นหน้าโรงเรียนแล้วยาวไปพู้นนะครับอืมฟ้าก็จะมืดมาเด้อข้ามภูเขาลงเขมรไปพู้นล่ะฮ้องบึ้มๆอยู่ฟ้าก็ได้นะครับแต่ว่าอยู่นี่แจ้งเลยพี่น้องมันมืดไปฝั่งพู้นนะครับเอาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับมื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านหนองไม้งามนะครับตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง ไปเบิ่งด้านใน คนสิหลายปานใด คนหลายไปเนาะข้างหน้า
เอาหูนี่ติ
รอดไปนี่ละ มีศาสตร์ด้านหน้า โอ้ล้อมกว้างๆสินี่ ขั้นวิกแต่คือสุดยอดแล้วครับ วิกแตกก็คือ สุดยอดบ่แถวนี้บ่มีหมอลำเลย นะครับ เป็นวงแรก
มันบางออกแล้ว
เป็นหมอลำวงแรกที่มา ใน สิบในอ่าในช่วงสิบปี นะครับ เอาพอกันคลิปไหมพี่น้องอยู่ดีมีแห้งลำด้วยทุกคนสวัสดีครับ